ปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้น สวัสดีครับพบกันในรายการรุ่นเก่าเล่าเรื่องปั๊มจากผมอาจารย์เชาครับ มีคำถามถามมาว่า ปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้าง ครับเรามาดูกันว่ามันมีสาเหตุจากอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งสายดูดรั่วครับ สายดูดรั่วเนี่ยเกิดจาก ไอ้ท่อสวมกับสายดูดมันไม่พอดีกันครับก็ใช้ เข็มขัดแล้วก็ยังรั่วก็เราก็ต้องพยายามทำให้มันดีนะครับเกษตรกรบางทีก็เอา ไอ้สายยางจากในรถมาพันบ้างเอาดินน้ำมันพอกบ้างซึ่งจริงๆก็ มันก็ใช้ได้ครับแต่ว่าในความเห็นผมว่ามันเราไม่รู้ว่ามันยังรั่วอยู่หรือเปล่า ถ้ามันรั่วบ้างเนี่ยมันก็ทำให้ประสิทธิภาพของการดูดของปั๊มเนี่ยหายไป 10-20% นะครับเพราะนั้นพยายามทำให้มันไม่รั่ว อย่าให้มันมีไม่ต้องใช้พวกสายยางหรือว่าดินน้ำมันดีกว่าครับครับข้อที่2ครับ แนวดิ่งนะครับระยะดูดแนวดิ่งนะเกิน9 เมตรมันไม่ขึ้นนะครับ อยากจะบอกว่าถ้าตั้งปั๊มเนี่ยพยายามตั้งให้ใกล้ๆน้ำหรือรองแพ ยิ่งดูดลึกเท่าไหร่นะครับประสิทธิภาพของการดูดก็จะน้อยลงครับหมายความว่าสมมติว่าคุณลงทุน10 บาทได้น้ำมา10 คิวเนี่ยถ้ายิ่งลึกมากๆมันอาจจะเหลือ8 คิว7 คิว6 คิว5 คิวถึง9 เมตรเนี่ยมันจะเหลือแค่ประมาณคิวเดียวแล้วครับถึง10 เมตรมันก็ไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการดูดลึกคือการ ทำให้ประสิทธิภาพของน้ำของปั๊มน้อยลงทำให้เราเสียเงินมากขึ้นนะครับ ครับ ข้อที่3ครับซีลแกนปั๊มรั่วครับซีลแกนปั๊มมันมี2ชนิดครับซีลเชือกกับซีลเซรามิกครับ ซีลเชือกหรือซีลเซรามิกก็แล้วแต่ถ้ามันรั่วน้ำก็ไม่ขึ้นนะครับเพราะนั้นก็ดูซีลให้ดีนะครับ ครับข้อที่4ครับหมุนกลับทางครับ บางคนก็ไม่เข้าใจไม่ได้ดูก็ตั้งแล้วก็ไม่รู้ว่าปั๊มหมุนทางซ้ายทางขวาก็ใส่เข้าไปก็น้ำก็ไม่ขึ้น ก็มีอยู่แห่งหนึ่งครับคือเป็นโรงพยาบาลนะ ก็โทรมาบอกว่า ช่วยมาดูให้หน่อยโรงพยาบาลมีปัญหามากเลยน้ำไม่ขึ้นโรงพยาบาลนี้ก็เป็นลูกค้าของเราครับ ก็ถามอาการเขาบอกว่าอยู่ดีๆมาดูไม่ขึ้นเลย3ตัวผมก็ถามว่ามีใครไปทำอะไรกับปั๊มหรือเปล่าเปล่าถามไปถามมาก็ได้ความว่ามีคนไป สับสายไฟเมนข้างนอกโรงพยาบาลทำให้สายเมนเนี่ยสับสายกันมันทำให้ปั๊มหมุนกลับรอบได้ครับ ผมก็บอกว่าอย่างนั้นก็ไปกลับสายเมนก็หายแล้วครับครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของสายไฟนะครับ ครับ ข้อที่5ครับใช้ปั๊มผิดประเภทหมายความว่า ปั๊มบาดาลนะครับก็เอาปั๊มหอยโข่งไปดูด จริงๆบาดาลน้ำตื้นนะครับบางทีมันขึ้นมาถึง4เมตร3เมตรมันก็น้ำก็ขึ้นครับทีนี้ขึ้นพอน้ำลึกลงไปถึง6เมตร7 8 9เมตรมันก็ไม่ขึ้นแล้วครับก็ถามว่าทำยังไงจะขึ้นผมก็บอกว่า ทำอะไรไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนเป็นปั๊มบาดาลครับปั๊มหอยโข่งก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับแล้วก็ใช้นานๆเนี่ยปั๊มก็พังนะครับเพราะว่ามันเกิด cavitation ในตัวปั๊มมากครับ ครับ ข้อที่7นะครับ มีขยะอุดตันในทางดูดครับถ้ามันมีขยะอุดตันมันก็ไม่ขึ้นหรอกครับ ข้อที่8นะครับ ท่อทางดูดนะครับอันนี้สำคัญมากครับใช้หลายทางดูดนะครับ ดูดสระนี้ดูดสระโน้นดูดหลายสระบางทีลืมปิดวาล์ว ไอ้ทางนั้นมันก็ไม่มีน้ำมันก็ดูดอากาศเข้ามาน้ำก็ไม่ขึ้นเพราะนั้นแนะนำว่าทางดูดควรใช้ ทางเดียวไม่มีวาล์วนะครับเพราะถ้ามันมีวาล์วหรือมีท่อรั่วตรงไหนเราไม่เห็นเลยครับแต่ถ้ามันรั่วนิดหน่อยมันก็ขึ้นนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพของปั๊มต่ำลงไปถึง 20-30% นะครับ ครับข้อที่9ครับทางดูด บี้แบนบางทีก็สาย น้ำมันไม่ได้มาตรฐานมันตากแดดนานๆเข้ามันก็บี้แบนมันก็ไม่ขึ้นนะครับ ครับ ข้อที่10ครับ ใบพัดไม่หมุนใบพัดรูดก็เกิดจาก เพลาปั๊มมันเสียหายนะครับมันก็รูดได้เมื่อใบพัดไม่หมุนมันก็ไม่ขึ้นหรอกครับ ข้อที่11นะครับ ส่งไกลเกินกำหนดนะหรือว่าส่งสูงเกินกำหนดหมายว่าปั๊มตัวเนี้ยเขาให้ส่งได้สูง20เมตรแต่ว่าบังเอิญเราส่งถึง25หรือ30เมตรเนี่ย ปลายทางน้ำก็ไม่ออกครับก็เหมือนน้ำไม่ขึ้นหรอกครับแต่ความจริงแล้วเนี่ย มันขึ้นอยู่ครับแต่มันไปแค่20เมตรไปถึง30เมตรอันนั้นก็คือหมายความว่า ส่งไกลเกินกำหนดของปั๊มแล้วครับ ครับข้อที่12ครับ บังเอิญบางทีก็มีบางรายที่เจอกับผมนะครับผมเจอมาก็ อยู่ดีๆน้ำไม่ขึ้นเหมือนกันครับก็ไล่ไปไล่มาเนี่ยพอดีมันหน้าฝนน้ำมาเยอะก็พัดเล่นโคลนมาก็มากบเอาหัวกะโหลกหัวกะโหลกก็มีแต่ดินโคลนก็น้ำก็ไม่ขึ้นเป็นธรรมดาครับอันนั้นก็ต้องดูที่หัวกะโหลกครับ ครับ ข้อที่13ครับ มีวาล์วทางดูดนะครับ วาล์วเล็กๆเอาไว้ใส่ปุ๋ยนะครับ เอาถังใส่ปุ๋ยดูดปุ๋ยเข้าไปด้วยครับก็ไม่ลืมปิดนะครับลืมปิดอากาศก็เข้าทางนั้นแหละครับก็น้ำก็ไม่ขึ้นหรอกครับเพราะนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับ ข้อที่14อันนี้ก็ส่วนมากสำคัญมากครับส่วนมากก็ไม่นึกถึงตรงนี้ว่า ทางดูดเนี่ยนะครับไม่ควรใส่ ทางแยกหรือวาล์วกรอกน้ำไว้เพราะว่าถ้ามันรั่วเนี่ยเราไม่มีโอกาสรู้เลยถ้ามันรั่วน้อยๆเนี่ยมันเข้าไปสัก10 หรือ 20% ทำให้ น้ำเนี่ยมันหายไปนะครับทำให้เราเนี่ยได้น้ำน้อยครับเพราะนั้นทางกรอกน้ำสำหรับปั๊มควรจะใส่ทางส่งนะครับครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลของการว่าทำไมปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับครับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามบทความชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามจากผมอาจารย์ชาวสวัสดีครับ